สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวกับพี่น้อง ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตพี่น้อง แม่แพรวกับน้องนาริตะพี่น้อง เป็นตาฮักคัก แม่ไปทำงานพี่น้อง น้องนาริตะก็ว่า แม่จ๋าไปทำงานกี่วัน ว่าซั่น แม่แพรวลาวก็ตอบ 2-3 วันค่ะ น้องนาริตะก็ว่า นาริตะ 2-3 วันมันนานไหมคะแม่ เป็นตาฮักแท้พี่น้องจ้า แม่แพรวลาวก็ตอบ ก็เท่ากับหนูไปเรียน 3 วันค่ะลูก น้องนาริตะก็ตอบ โอเคค่ะแม่ สู้ๆ ค่ะแม่ แม่สู้นะ โอ้ย กำลังใจของแม่แพรวเป็นตาฮักแท้พี่น้อง น้องนาริตะฮู้จักความคักพี่น้องจ้า ไปโรงเรียนกอดคอน้องย่างเข้าโรงเรียนพี่น้อง เว้าแล้วน้ำตากะสิไหลนำพี่น้อง ฮู้จักความคักน้องทั้งสองคนพี่น้อง ดีใจกับแม่แพรวพี่น้อง ลูกลาวฮู้จักความคักพี่น้อง น่ารักมากเลย น้องนาริตะ น้องโตเกียว ยายนิวก็ขออนุญาตบอสแพรวอ่านคอมเมนต์สู่ฟังเด้อพี่น้องจ้า เป็นตาฮักคักพี่น้อง น่ารักที่สุดเลยอ่ะ รู้จักความคักพี่น้องจ้า น้องนาริตะ น้องโตเกียว โอ้ย น่ารักจังเลย ท่านนี้เพิ่นก็ว่า เป็นภาพที่อบอุ่นน่ารักที่สุดเลยลูก ท่านนี้ก็ว่า น่ารักมากค่ะ กำลังใจให้แม่เท่านี้ แม่ก็มีกำลังใจแล้ว เพราะว่าเราก็เป็นแม่ที่อยากให้กำลังใจจากคนที่เรารักค่ะ พี่ริตะน่ารักจังเลยลูกเนาะพี่น้องจ๋า กำลังใจของแม่แพรวน่ารักจังเลยลูก ตุ๊ตะน้อยเนาะพี่น้อง ใหญ่เป็นสาวแล้วน้องนาริตะพี่น้องจ๋า เป็นตาฮักคัก แต่กี้กัน ตุ๊ตะเป็นตาฮักคักพี่น้อง จำได้บ่ น่ารักคักตลอดเลยพี่น้อง น้องนาริตะรู้ความจริงๆ รักแม่แพรวนะคะ นาริตะคนเก่ง น่ารักที่สุดเลยลูก ให้กำลังใจแม่นะ น้องนาริตะเป็นคนฉลาดน่ารักมากค่ะลูก นาริตะน่ารัก รู้เรื่องทุกอย่าง แม่นพี่น้อง ฮู้เรื่องเบิด ร้องเพลงก็เก่ง ถ่ายวิดีโอเองก็เก่ง ฮู้เรื่องคักพี่น้อง น้องนาริตะเบิ่งใดก็สดใสน่ารักเนาะ เด็กน้อยพี่น้อง น่ารักที่สุดเลย กำลังใจแม่แพรว ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ แม่แพรว เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง พี่น้องเท่านั้น น่ารักที่สุดเลย ลูกจะเข้าใจแม่ไปเรื่อยๆ จนยอมรับความจริงได้สบาย นั่นคือจะไม่เป็นปมด้อยของเด็กเลย จิตใจเข้มแข็งไปด้วยเหตุการณ์จริง สุดยอดค่ะแม่แพรว ขอให้มีความสุขมากๆ นะคะ น้องนาริตะเก่งน่ารักที่สุดเลยค่ะลูก เป็นตาฮักคักพี่น้องจ้า น้องนาริตะฮู้เรื่องฮู้จักความคักพี่น้อง ยามบ่เห็นนั่นพี่ซันอยู่นำแม่ก็ถามหา พี่ซันไปไหนอะแม่ ซันพี่น้อง ตาฮักคัก น่ารักจัง หลานน้อยมีทำรูปหัวใจตอนกับพี่ซันอีก น่ารักที่สุดเลยเนาะพี่น้อง ฮู้เรื่องคัก กำลังใจที่ดีคือเด็กๆ กำลังใจน่ารัก เสี่ยก็กำลังพูดเก่ง แม่นพี่น้อง เสี่ยก็เก่ง ไปโรงเรียนก็บ่ฮ้องบ่ไห้ โอ้ย สุดยอดคักพี่น้องจ้า น้องนาริตะ น้องโตเกียว คนเป็นแม่ก็ดีใจเนาะพี่น้อง น้องน่ารักเก่งมาก พูดรู้เรื่องทุกอย่าง ใครบ้างจะไม่หลงรักแม่สาวน้อยเนาะพี่น้อง ฮู้เรื่องคัก น่ารักที่สุดเลย แม่นพี่น้อง พี่น้องมีคอมเมนต์ว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า มีความคิดเห็นว่าจั่งใด คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย